กลับมาต่อในตอนที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้ พื้นฐานของ AutoText เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ เราต้องประยุกต์ AutoText ในการใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับ หัวใจสำคัญอันหนึ่งนะในการเขียนแบบเนี่ยก็คือ Title Block นะครับ ซึ่งหัวกระดาษแบบนี้ครับเนี่ย ในนี้คือตัวอย่างให้ดูนะสำหรับคนที่ต้องการเขียนแบบแบบมืออาชีพนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นวิธีการเขียนนะครับ Title Block ของเราเอง ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็นะครับเชื่อมต่อกับ AutoText นะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยแหมผมบอกเลยว่าชีวิตดีๆแน่นอนนะครับ ถ้าเราทำเป็นนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมอาจจะแบ่งออกไปหลายตอนนะ เพราะว่าเดี๋ยวยาวเกินไปมันจะดูน่าเบื่อนะครับ โอเค เริ่มต้นกันเลยนะครับ การใช้ AutoText เขียนนะครับ Title Block นะครับ แบบมืออาชีพครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนทำ Title Block เนี่ยครับ เราต้องมาดูก่อนว่าเราเลือกหน้ากระดาษอะไรนะครับ แล้วขนาดเท่าไหร่ วิธีการตรวจสอบนะครับ วิธีการตรวจสอบว่าเราใช้กระดาษนะครับ หน้ากระดาษอะไร ให้เราไปที่คำสั่งครับ ไฟล์ นะครับ Document Setup นะครับ ไฟล์ Document Setup นะครับ อันนี้คือการเข้าไปเช็คนะครับ ว่าหน้ากระดาษของเรานะครับขนาดเท่าไหร่ครับ คลิกเลยครับ Document Setup จากนั้นให้เลือกไปที่ Paper ครับ Paper คือหน้ากระดาษนะครับ สังเกตนะครับจะมี เอ สาม นะครับ Landscape หรือนะครับ เอาแนวแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ เราเอาแนวนอนนะแบบ กด drop down เมนูครับ และนี่คือหน้ากระดาษทั้งหมดที่เราเลือกได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมี เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถกำหนดขนาดเองได้นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยดูก่อนนะว่ามาตรฐานของเราในการเขียนแบบเนี่ยขนาดกระดาษของเราเท่าไหร่กันแน่นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ มันเหมาะไม่ใช่เหมาะดี มันจะ มันจะลิงก์กับสเกลนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยผมจะเลือก เอ สาม นะครับ ขอย้ำนะ เอ สาม ซึ่ง เอ สาม เนี่ยจะมีขนาดกระดาษครับ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็คูณกับ สองเก้าเจ็ด นะครับ สี่ นะครับ สองศูนย์ สองเก้าเจ็ด ก็คือเอาง่ายๆคือกระดาษมันเนี่ยประมาณสัก ศูนย์ สี่สอง เซนนะครับ คูณกับ สามสิบ เซน โอเค เราวัดดูก็ได้ครับ ถ้าเรามีการวัดเอาเอาดีสอก็ได้ snap นี่ครับ อ่ะบางครั้งเนี่ยมัน snap ไม่ได้นะครับเนี่ยเพราะว่า grid grid line นะครับมันมันมีปัญหาดังนั้นเราอาจจะคลิกขวานะครับแล้วก็เอา grid snap ออกไปครับแล้วก็ค่อยๆไล่ออก อ่ะประมาณนี้ครับคลิกขวาแล้ว ตอนนี้เราลองวัดดูครับ นี่ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยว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 ผมเอาหน้ากระดาษดิ แม่ ไปเอาแนวกิจทำไมมันก็ไม่แม่นดิเออ <laughs> ลืมไปว่าเราต้องหน้ากระดาษแม่ อ่ะเอาหัวกระดาษครับเราซูมไปใกล้ คร่าวๆให้ดูว่าจะได้เห็นเข้าใจว่าเออสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ทำงานเนี่ย ได้ดูว่าแบบมัน สเกลมันเท่าไหร่จะได้เข้าใจก่อน โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยได้ทำแบบนะครับ จะได้เข้าใจเรื่องสเกลเลย อ่ะ เสร็จละ กด dimension ดูครับ dimension นะเราสอนมาแล้วนะครับ คลิก dimension อยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่สอง แล้วก็ อ่ะ ศูนย์จุดสาม ซึ่งคือสองเก้าเจ็ดไง โอเคประมาณนี้นะครับจะได้เข้าใจเนาะว่าอันนี้หน้ากระดาษเราเลือกแล้วถ้าถ้าไม่โอเคก็ปรับเปลี่ยนได้เลยครับ นะครับ Margin คืออะไรครับ Margin อ่ะลองดูก็ได้นะครับ Margin ก็ได้อันนี้คือ ช่องว่างของกริดไง ถ้าต้องการเลื่อนมายี่สิบ Enter นะครับ left เนี่ย จริงๆไม่ต้อง enter ก็ได้นะครับอันนี้ยี่สิบ grid line มันก็จะโดนโดนเลื่อนเข้ามา เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้อ่ะสี่สิบ เห็นไหมครับ ซึ่งเราจะไม่เอานะเราจะเอาเอาสิบก็พอครับซึ่งเราอาจจะไม่สนใจ grid line ก็ได้นะครับ โอเค เคลียร์นะครับเอาละดังนั้นต่อไปครับเราก็มาทำ title block ของเราเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอากรอบกระดาษนะครับ ดูดูกรอบมันค่อนข้างจะ มีพื้นที่นิดนึงนะ อ่ะเราอาจจะกระปรับนี้ไปยี่สิบครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมผมเพิ่งโหลดมานะ จะได้ทำพร้อมกันไปเลยครับ อันนี้คือทำให้ดูเลยนะว่าเออทำ พร้อมกันไปเลยครับ อ่ะ อืม เอาสิบห้าแล้วกัน โอเคครับ เรียบร้อยละ จากนั้นมาเราก็กดคำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ หรือตัว R นะ เนี่ย rectangle ครับ แล้วก็ เราก็เริ่มต้นจากแนวตรงนี้ก็ได้ คือบางทีมัน snap ไม่ได้นะ ผม มัน มันอาจจะ snap ยากนะครับ แล้วก็ อ่ะ ผมลอง snap ดูก็ได้ ไม่เป็นไร snap แล้วก็ snap ตรงนี้ คือต้องบอกไว้ก่อน grid มันไม่ลงตัว นึกออกไหมครับ แล้วก็คลิกขวานะ แล้วก็เอา grid snap ออกไป จริงๆเราปรับ grid ได้นะ ให้ละเอียดได้ แต่ผมไม่อยากปรับครับ โอเค เรียบร้อย เมื่อสร้างตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมัน มันอะไร มันตันเห็นไหมครับ มันตัน มัน มันโดนทับไปเพราะว่าไอ้นี่คือกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ จำได้ไหมครับ อ่ะ close ก่อนนะ ไปที่ Shape Style นะครับ Shape Style แล้วสังเกตสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีคำว่า fill อยู่นะครับ fill อยู่ก็ปิด fill ปึ๊บ เห็นไหมครับ เรียบร้อยละ stroke นะครับ เบอร์ เบอร์ปากกา เราเอาสัก ศูนย์จุดสอง อ่า โอเค นะครับ ได้ละ ศูนย์จุดสอง นะครับ เรียบร้อย ต่อไปเราจะมีกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ เพื่อเป็นกรอบ เราก็กด R สี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเรากด R สี่เหลี่ยมปุ๊บ มันจะมีตัวอย่างนี้ขึ้นมาถูกไหม เนี่ยมันนี้ครับ มัน มัน มันก็มี fill อีก วิธีการคือให้เรา ให้เราดูดก่อนนะ ดูด สไตล์ แล้วก็ดูด จิ้ม อ่า เมื่อจิ้มปุ๊บเนี่ย มันจะ copy pattern นะครับ รูปแบบของตัวแรกขึ้นมา กด R สี่เหลี่ยม คลิก snap ตรงนี้ครับ อย่าลืมนะ Object Snap ต้องเปิดไว้นะครับ มัน snap นะ อ่า จากนั้นมันลากลงมา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับ ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ก็กะๆเอา นะครับ ให้มันพอดีพอดีก็ดูตาม ก็แล้วแต่เราจะให้ขนาดครับ ประมาณนี้แล้วกัน เอาตามแบบนี้ก็ อันนี้กะเอาเองนะ ด้วยเซน อาจจะเอาปิด snap ก็ได้ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ snap แล้วก็ scale มาครับ กดคลิกปุ๊บแล้วก็กดกดคลิกค้างไว้แล้วดึงลงมา snap นะครับ อ่ะ นี่คือ basic ที่นะครับ ทุกคนต้องเรียนรู้เองนะครับ เอาละ จากนั้นมาเราก็มาดูการแบ่ง เห็นไหมครับเนี่ย อันแรกก็คือเป็นโลโก้บริษัท กด R สี่เหลี่ยมครับ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปรับ ต่อไปครับ โปรเจกต์ คือขนาดนี้มัน มันไม่เท่ากันนะ เนี่ย แต่ผมจะให้มันเท่ากันนะ ก็คลิกนะครับ control ค้างไว้ ลากลงมา snap ดูดจึ๊บ control ค้างไว้ ดูดจึ๊บ นะครับ อ่ะ โลโก้บริษัท Project Location Owner Architect Structural อ่ะอันนี้มันมันก็จะ เกินไปละ เดี๋ยวเราค่อยปรับเองครับ สเกลเอาคลิกซ้ายนะครับ ค้างไว้แล้วก็เลื่อน เห็นไหมครับ แล้วก็แล้วก็ปรับได้ เข้าใจไหมครับทุกคน อ่า อันนี้ก็ปรับได้เอง กำลังบอกทุกคนเฉยๆว่า จริงๆถ้าจริงๆ ถ้าเรารู้ขนาดได้แน่นอนก็จะง่ายนะ อันนี้ก็ปรับเอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาทำจริงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัวหนังสือมาค่อยปรับเอาถ้ามันยาวอะไรยาวอะไรมันสั้นก็ปรับเองครับ ก็เป็น โลโก้ project location owner architect structural draw drawing title scale แล้วก็ sheet โอเค อันนี้เราครบแล้วครับ แล้วก็มาปรับเอง Drawing title นี่ น่าจะใหญ่นิดนึงนะ จอนก็ อ่ะประมาณนี้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยปรับเอาครับไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวดูชื่อ นะครับ มันจะมันจะเกาะเข้าไปอ่ะ ต่อไปนะครับเราจะมานะครับ ใส่โลโก้นะครับ ใส่โลโก้ นะครับ วิธีการใส่โลโก้นะครับทำยังไง เอาละครับก็คือเราก็มาที่คำสั่งครับ ไฟล์ insert ไฟล์แล้วก็ insert นะครับ ไฟล์ insert insert คือสอดเข้าไป จากนั้นไปเลือกโลโก้ของเราเองครับที่เรามีนะครับ เราจะเอาโลโก้อะไร ตรงนี้ครับโลโก้ดับเบิลคลิกเลยที่ภาพนะครับปุ๊บ เราก็จะมีตัวโลโก้มานะครับ โอเค เราสามารถสเกลได้นะครับสเกลได้ เราสามารถสเกลได้นะครับสเกลเนี่ยให้กดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ คือสังเกตนะครับ ratio ของภาพเนี่ยมันจะบิดเบี้ยวนะถ้าเรา ถ้าเราสเกลแบบนี้ครับนั้น undo ก่อนนะ undo Ctrl Z undo นะครับ undo Ctrl Z แต่ถ้า undo เนี่ยไม่มีนะครับ ตรงนี้ให้เราเพิ่มเครื่องมือเอานะครับ ซึ่งผมสอนแล้วนะ คลิกขวานะครับ customize นะครับ จากนั้นไปที่ command คลิกขวาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ command แล้วก็มองหา undo redo นี่ครับ undo ก็คลิกซ้ายค้างไว้ ลากมาแปะที่ขอบนี้ สอนแล้วนะครับ redo ในคลิปแรกเลยนะ ของซีรีส์นี้ครับ แปะให้ชนขอบปุ๊บ เรียบร้อยครับ close อ่ะ อันนี้ก็ นี่ครับ วิธีการคือนะครับ ให้เรากด shift ค้างไว้ hold shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมา นี่ครับ แล้วก็แล้วก็มาวาง นี่ครับ เห็นไหมนี่ครับเรียบร้อยแล้วก็ shift ค้างไว้ครับ แล้วก็เลื่อนมา นี่อ่าเรียบร้อยครับ แล้วก็คลิกขวาก็ได้ครับ แล้วก็ออกคำสั่งเอา Object Snap ออกไป Grid Snap ออกไปครับ มันจะได้เลื่อนสะดวกขึ้นครับ ก็เอามาวางไว้กันเอง เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เราก็จะได้โลโก้บริษัทนะครับนี่ถ้าต้องการให้มันแบบสเกลเยอะหน่อยก็นี่อ่ะให้มันเต็มๆไปเลยก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยละเสร็จละอ่าโอเคนะครับ ก็เรียบร้อยละนี่คือการทำนะครับ อันนี้เราก็ใส่หมดละปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อันนี้เลื่อนมานิดนึงไว้ตรงนี้อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็ได้กรอบกระดาษนะครับ แล้วก็ทั้งหมดละเอ่อต่อไปครับเราจะต้องนะครับ หลักการคือเราต้องย้ายทั้งหมดนี้ครับ ไปอยู่ในนะครับ tags นะฮะหรือ layer เอ้ยไม่ใช่ tag ดิเรียก layer ลืมไปเรียก layer ครับ layer กด layer ครับ แล้วก็ปกติเนี่ยมันควรอยู่ layer on every page นะครับ on every page แต่แต่ผมอาจจะสร้างขึ้นมาเองครับ กดบวก add new layer แล้วผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็เป็นแบบ title block นะครับอ่า title block นะครับ เรียบร้อยละ enter เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะย้ายทั้งหมดครับ คลิกขวานะ คลิกขวาตรงนี้ก็คือเลื่อนทั้งหมดตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วคลิกขวานะ แล้วย้ายทั้งหมดครับ move to layer นะนี่คือการย้าย layer นะ to title block ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เวลาเราปิดตา มันทั้งหมดก็อยู่ใน layer title block นะครับ โอเค เราจะออกคำสั่งกดกดที่กระดาษตรงนี้ครับ ให้มันอยู่ on every page นี่ครับ กดตรงนี้นะ ต่อไปนี้ครับ ไอ้ไอ้ตรงนี้ของเราเวลาเราเพิ่มเพจ มันก็จะอยู่ทุกหน้านะครับ อ่ะ จริงๆก็ทำเหมือน on every page เอาละครับ ต่อไปเราก็จะย้ายดินสอครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ สังเกตนะว่าดินสออยู่ตรงไหนเนี่ย ชิ้นงานต่อไปของเราจะอยู่ใน layer นั้น ซึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเขียนทั้งหมดอยู่ใน layer title block แล้วก็ย้ายดินสอมาไว้ตรงนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ย้ายดินสอมาตรงนี้สะดวกขึ้น แล้วก็สังเกตนะครับว่าเวลาเรากดชิ้นงานใดก็ตามครับ สังเกตนะครับว่าจะมีจุดสีแดงอยู่ตรงนั้น จุดจุดจุดเล็กๆครับ ซึ่งมันคือบอกตำแหน่งของ layer ครับ สมมติตรงนี้เรากดตรงนี้เห็นไหมครับ กดชิ้นงานนี้ใช่ไหมครับ มันจะบอกสีฟ้าอยู่ตรงนี้ แปลว่านี่คือ default และเนี่ยครับคือหลักการง่ายๆนะครับ เอาละครับ นี่คือ นะครับ การทำ Title Block ในส่วนที่เป็นกรอบนะครับกระดาษ แล้วก็การ insert ภาพเข้ามานะครับทำยังไง ทุกคนคงทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปครับมาต่อนะในการใช้ Auto Text นะครับในการกำหนดนะครับนะ คำอธิบาย Title Block ครับ